สวัสดีครับ ผมชื่อเค เชื่อเถอะว่าความดีของเราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของเขาได้ ต่อให้เราดีกับเขามากสักแค่ไหน ก็เปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกครับ เขาจะเปลี่ยนตัวเองได้ในต่อเมื่อเขายังอยากอยู่กับเรา ยังอยากรักษาเราไว้เท่านั้น เราอย่าไปตั้งความหวังกับใครต่อใครให้มันมากนัก เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เมื่อวานบอกว่ารัก วันนี้บอกว่าคิดถึง พรุ่งนี้บอกเลิก ตอนเช้าบอกรักและรักเธอเสมอ ตอนบ่ายก็บอกลา ยิ่งคาดหวังมากไป ก็ยิ่งเจ็บปวดเปล่าๆ คุณจำไว้เลยนะว่า คนที่รักคุณจริงๆ เขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอก ในวันที่คุณลำบาก แม้บางครั้งเขาอาจจะช่วยคุณได้ไม่มากนัก แต่เขาจะคอยอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้คุณเผชิญปัญหาตามลำพังอย่างโดดเดี่ยวแน่นอน ใช่ ในอดีตหลายๆคนเจอและเคยพลาด เจอคนที่ไม่จริงใจกับเรามาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มี หรือเจอคนดีๆอีกเลย หลายๆอย่างที่จะสอนให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องไปเรียกร้องโอกาสจากใคร ถ้าเขาเต็มใจที่จะอยู่กับเรา เขาก็จะให้เราเอง